FC ภูเก็ตหลักหน่วยล่างเข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกันนะครับ งวดที่ 9 ให้ 9 กับ 0 มาครับ เลขออกล่างครับ 06 0 มาหลัก 10 นะครับ 9 ขึ้นบนนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ หลักหน่วยล่างครับ พร้อมจับคู่ให้ 4 คู่เน้นๆนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตาม FC ภูเก็ตให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้ครับผมเนาะ อยากให้ FC ทางช่องครับ ติดตามข่าวสาร บ้านเมืองดีๆนะครับ ผมเนาะตอนนี้ก็ถือว่า ว่านนี้ครับเนาะหลังจากผมฟังคลิปเสียงแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ กองทัพครับผมเนาะหรือว่ามท2นะครับผมเนาะกับทหารทุกคนนะครับ ที่อยู่แนวชายแดนแล้วก็อยู่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ผมเนาะ ก็ให้กำลังใจกันครับผม หมู่บ้านนี่เบิ่งข่าวแล้วก็รู้สึกบ่ดีมากครับผมเนาะกับเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะครับผม หมู่บ้านเบิ่งคลิปแล้วว่า อยู่คนละพรรคคนละขั้วกับทหารอย่างนู้นอย่างนี้ฟังคลิปเสียงแล้ว ผมว่า บ่น่าใช่ครับผมเนาะเป็นกับผู้นำครับผมเนาะบ่น่าเป็นผู้นำของ เรานะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะบอกแค่นี้พอแล้วครับผมเนาะ มาครับผม มาเบิ่งของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับ หลักหน่วยล่างครับ นี่ครับ0กับ1ออก50ครับ4กับ5ออก54ครับ1กับ2ออก32ครับ5กับ6ออก36 5กับ6ออก85 5กับ6ออก06 7กับ8ออก87 0กับ1ออก20 9กับ0ออก06นะครับ ออก06นะครับ ล่างออก06นี่ครับ วางไว้หลักหน่วยนะครับ แต่ว่ามาหลัก10ครับผมเนาะ นี่ครับ0มาหลัก10นะครับ แต่ว่ามาอยู่นะครับ ส่วน9ครับผมเนาะขึ้นบนครับ แต่ว่า เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าพหัสบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ นี่ครับผม งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับ ของ FC ภูเก็ตนะครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมโทรหาเพื่อนๆว่าพหัสพี่ได้ฟังคลิปเสียงแล้วนะก็เป็นห่วงกับประเทศไทยครับผมเนาะที่มีผู้นำแบบนี้ครับผมกะ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะครับผมเนาะ มาดูบนดีกว่าครับ2ตัวมาตัวนะครับผมเนาะบน7กับ8ออก6 8 7 2กับ3ออก2 2 7 8กับ9ออก3 8 8 9กับ0ออก3 0 9 2กับ3ออก3 5 2 3กับ4ออก3 9 2นะครับ3มาหลักร้อยครับผมเนาะ3มาหลักร้อย4งวดติดต่อกันนะครับ ส่วนชุดบนนะครับผมเนาะรอก่อนนะครับผมเนาะวันนี้ปล่อยล่างอย่างเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ ล่างอย่างเดียวของ FC ภูเก็ต ก่อนอื่นครับผมเนาะเดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม มาดูของ อาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ชุดเต็มเขามาแล้ว2งวดติดต่อกันครับผมเนาะ เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผมนี่ครับงวดก่อนให้25ออก52นะครับ งวดที่แล้วให้60ออก06ครับผมเนาะบนล่างกลับด้วยนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับเด่นบนล่างครับ เด่นที่5กับ1ครับจับคู่ครับ50 57 58 15 41 81นะครับเน้นที่57แล้วก็15นะครับ อย่าลืมนะครับ บนล่างครับผมเนาะบนล่างกับน้ำครับนี่ครับของอาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำงวดนี้ยังไม่ได้นะครับงวดที่แล้วให้9มาครับออก392นะครับ มาครับผมเนาะ พา FC ทางช่องครับผมมาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง งวดนี้หลักหน่วยครับ4กับ5นะครับหลักหน่วยล่าง4กับ5นะครับจับคู่94 95 14 15นะครับ หลักหน่วยล่าง งวดนี้4กับ5ครับ นี่ครับ หลักหน่วยล่าง4กับ5นะครับ ของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะเน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมเยอะแยะมากครับผมเนาะเอาซื้อผมไปหากินครับผม แจ้งเตือนภัย FC ทางช่องครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ต หน่วยล่างครับ หลังจากเขามา8งวดติดต่อกันครับเนาะนี่ครับเป็นว่าสูตรใหม่เขามา8งวดติดต่อกันงวดที่9ให้9กับ0มาแต่ว่า0มาหลัก10นะครับ หลักหน่วยล่างครับ4กับ5ครับ จับคู่ให้4คู่นะครับจับคู่ให้4คู่ครับนั่นก็คือครับ จับคู่ให้4คู่มี9 4 9 5 1 4 1 5นะครับ นี่ครับผมของ FC ภูเก็ตนะครับ ลงวันที่ 1/7/68 นะครับ 1/7/68 มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผม ของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับ หลักหน่วยล่างหลังจากเขามา8งวดติดต่อกันครับงวดที่9นะครับให้มา9กับ0เลขออก06ล่างนะครับนี่ครับ งวดก่อนก็06นะครับ06แล้วก็มา87แล้วก็มา20แล้วก็มาอีก06นะครับผมนี่ครับ มาบ่อยมากครับผมเนาะ06ครับ โอเคครับผมเนาะ หลักหน่วยล่างครับงวดนี้ให้มา4กับ5ครับจับคู่ให้ซา4คู่ครับ94 95 14 15นะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับผมเนาะขอพูดแป๊บนึงนะครับผมเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนนะครับแล้วก็มท.2แล้วก็ ทุกคนนะครับผมเนาะที่ อยู่ในประเทศไทยครับผมหมู่บ้านนี้ผมฟังคลิปแล้วก็ถือว่า หดหูใจมากครับผมที่ว่า ดูฝั่ง ตรงข้ามครับผมเนาะกับกองทัพครับผมเนาะกับทหารกะ ประมาณนี้แหละครับผมก็ขอให้ทุกคนครับผมเนาะที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ให้ ติดตามข่าวสาร บ้านเมืองดีๆนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ ข่าวสารบ้านเมืองก็ถือว่ารุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นก็ถือว่าให้ทุกคนครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ดีกว่าครับผมเอาประมาณนี้แหละสุดท้ายนี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นจบคลิปมาเบิ่งของเลขวิ่งสงขลาก่อนดีกว่าครับผมเนาะเน้นย้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผม เลขวิ่งสงขลาครับบนเด่นที่1ครับล่างเด่นที่4นะครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้นะครับ บนเด่นที่1ล่างเด่นที่4นะครับ ชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่ให้เลขวิ่งสงขลาครับ บน 7 1 9 เม็ดเดียวครับตัดเล่น2ตัวครับมี 7 1 1 9 แล้วก็ 79 ครับล่างครับ 41 แล้วก็ 49 นะครับของเลขวิ่งสงขลาหรือว่าเจ้าของ ผู้ใหญ่ใจะดีจากสงขลานะครับผมเนาะกับประมาณนี้ครับผม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ